สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่ครับเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 15 นะครับกรกฎาคม 2566 ตอนนี้อยู่ที่ตลาดทุ่งฟ้าบดแล้วครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้มาอัปเดตราคากันครับว่าเป็นจะได้ครับ พี่น้องครับผมขยับเข้ามาทางกลางนี้นะครับเปิดราคาครับงัว ลูกกระทบครับแม่ใหญ่นี้นะครับผม กระทบบาซินครับ ท้องมากเหรอเจ๊งเก่ง
กำลังเงินได้เดินไปครับ
อ๋อกำลังหืนได้เดือนฝ่ายครับผม40,000นะครับราคาเนาะ40,000เท่าไหร่
ของ40,000ครับ
ห้อง40,000ครับสูงประมาณ
ปลายนะ
1.50 เมตรนะครับผมท้าย1.50 เมตรครับแม่ใหญ่ๆนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ40,000นะครับตัวนี้ครับ นี่ตัวแรกนะครับผมนายแฮม
เนี่ย
มา ขยับมานี่นะครับผม
ใส่เครื่อง
งัวหนุ่มนะครับผมอนาคตดีครับเชื่องๆครับหน้าตาดี เนี่ยครับผมงัวหนุ่มอนาคตพ่อพันธุ์ครับ
32,000ครับ
หน้าตาดีครับผมนิสัยดี
นี่ครับ
ลูกพริกแดงครับ ลูก
กระทิงแดง
ลูกกระทิงแดง SK 535ครับ ลูกกระทิงแดง SK 535ครับเนี่ยครับ งัวน่าจะประมาณขวบหน่อยเนาะ นี่นะครับตัวใดครับตัว
32,000ครับ
32ครับ32,000ครับนี่นะครับตัวนี้ครับมีครับก็ ตัวใด ขายแล้ว
หมดแล้วยังตัวน้อยของผมตัวน่ะตัวนั้นหมื่นครับ11,500
ขาย ตัวน้อยนะกะ ตัวนี้11,500เนี่ยนี่ตัวนี้ วันนี้ผมมาขายหน่อยนะครับ
ตัวนี้มาถึงหมื่น
ยิบมาถึงหมื่น
ประมาณน้อย
นี่ครับผมเจ้าของครับ
ครับผม
เสียเก้งครับพี่น้องสนใจครับโทรมาผมใส่เบอร์เมื่อ
ครับ
วันนี้ผมมาสายหน่อยนะครับผมเปิ้นขายไปนักแล้วนะครับงัวโล่งๆครับวันนี้ ขยับมานี่ครับกู้นะครับผมงัวปู้ครับนี่ นี่นะครับผม35,000นะครับกู้นี้นะครับสองตัวนี้นะครับผม ท้ายกับเม็ด30มีนะครับผมนี่35
ติดหูหน่อยเดียว
ครับผมนี่นะครับชุดนี้นะครับจะเป็นงัวขุน ไซส์เข้าขุนนะครับผม
เล่เล่เล่เฮ้
เล่นี้เท่าไหร่ครับ
เล่นี่39
ตัวกู้นี้กะ ชาโลเล่นี้39,000นะครับผม ปู้นะครับผม39นี่ครับ นี่ครับเล่ลักษณะนี้นะครับ39,000นะครับผม อันนี้นะครับเอาชุดนี้นะครับ จะเป็นของป๋าพงนะครับเล่ เดี๋ยวผมใส่เบอร์ไว้ให้แล้วก็ชุดนี้จะเป็นของป๋าบุญทัพเนาะ เนี่ยชุดนี้ครับผมใส่เบอร์ไว้ให้ครับสองชุดครับขอบคุณครับผมมันๆครับ ขยับมานี่ครับ
กำลังได้ ว่าวันที่24นี้
บามันนะครับผมบามัน สาวนะครับ ผสมไปวันที่24กำลังผสมไปวันที่24ครับ สูงประมาณ1.40 เมตรบามันนะครับ เชี่ยว2 ปีปลาย3 ปีนะครับผม34,000ราคา34,000นะครับ ตัวเดียวนี่เหรอ ไอตัวหนึ่ง อันนี้ตัว
22
22ละ
22ตัวนี้งัวสาวนะครับผม22,000งัวสาวนะครับ นี่ครับชุดนี้ ชุดนี้นะครับผมสนใจนะครับเพิ่งใจนี้เจ้าของลุงจันทร์ครับผม
ลุงจันทร์ลุงทอง
ลุงจันทร์ ลุงจันทร์ครับพ่อทำนะครับผมนี่
พ่อทอง
พ่อทองลุงทองลุงจันทร์ครับลุงทองครับ
8,500
นี่ เนี่ยต่อรองกันอยู่ครับผมมันๆครับผม
พร้อมเนี่ย
มาขยับมานี่ครับบามันสาว
ห้องสาวสาม
ท้ายกับเม็ด30ประมาณ23,000เนาะ
ห้องอยู่
สาวนะครับ สาวสาวห้องอยู่23,000ต่อรองได้อยู่
แม่โบทนี่ไง
นี่ครับบามันสาวกระจายซื้อครับ
แม่โบทนี่แม่
แม่โบทนี่ตัวไหนครับ
ห้องสาวเจ็ด
ห้องสาวเจ็ดท้องว่างเหรอ
น้องโอ้นะมัน
บ่ฮู้เนาะ ครับผม นี่ครับ แม่โบทนี่ก็เลือดดีครับ
เลือดดี
เลือดดีล้นธรรมชาติ
ห้องอยู่
27,000
27,000
ห้องอยู่
ได้
ต่อรองได้ครับผมสองตัวนี้กะ นี่เจ้าของงัวครับผมพ่อทำครับ พี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะใส่เบอร์ไว้ให้ครับขอบคุณครับมัน
ครับ
นะขยับมานี่ครับ กู้เล่นี้ตัวใดก่อนครับ
22,000
นี่กะ
กูเล่22,000นะ25,000
กู้นี้กะ22,000
ตัวเดียวนี่22,000
อ๋อตัวเดียวเนี่ย
22,000ตัวนั้น25,000
อันนี้22,000นะครับ ปูเล่นะครับ22,000ตัวนี้25,000ครับตัวแม่ นี่ครับ นี่แม่ครับ25,000ชุดนี้นะครับผม กูไม่ลูกครับลูก
30,000ปลาย
กูไม่ลูกนี้32,000ลูกนะลูกตะปูเนาะ เนี่ยครับลูกตะปูนะครับ32ชุดนี้นะครับผม เนี่ยครับชุดนี้ นี่เจ้าของครับผมไอเพียนครับ เนี่ยเพิ่งกำลังจะมาผ่องงัวนะครับผมนี่ไอเพียนนะครับ ผมใส่เบอร์โทรไว้ให้นะครับ ผมมันมานะครับไอ้ครับ พอกูไม่รู้กูนี้ครับ ลูกแม่นะครับ เนี่ยลูกแม่ ลูกงามอยู่นะครับผม เนี่ยลูกแม่นะครับผมแม่ลูกแม่ แม่โบดนะครับ สูงว่า1.50 มนะแม่มัน เท่าไหร่ก็57ราคาห้องอยู่ครับ57,000ราคาห้องอยู่ ต่อรองได้ครับ ลูกมันดีอยู่ครับ ลูกงามอยู่ แม่มันโบดดีครับ แม่ก็โบดดีครับ สภาพก็ถือว่า บ่น่าเกลียดครับ สภาพก็สดอยู่57,000นี่ครับ ลูกสูงประมาณ เกือบ1.30 มนะครับ ลูกใหญ่ช่วงดีเนื้อแต่หน้าเนื้อหนังดี แม่ผสมแล้วผสมยัง นะครับ
ตั้ง500
แม่ผสมยังไว้
ได้ถามเจ้าก็
ไม่ได้ถามเจ้านะครับ ลูกนี้มันลูกใบหรือลูกยัง ลูกใบมีใบอ๋อ
ไปอยู่ที่เจ้า
โอ้ใบอยู่ที่เจ้ามานะครับแต่ลูกมันงามอยู่ครับผม เนี่ยนะครับ เจ้าของวัวลุงเจิม เนี่ย เปิ้นเจรจากันอยู่ครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์ไว้ให้เจ้าของวัวนะครับนี่ลุงเจิมคู่นี้ เหมาะอยู่ครับ57มาต่อรองเอา มาพอคู่ตัวนี้ครับชาโลเล่ก็ได้ครับเนี่ย
26 กึ่ง
26 เกิง
สูง 150อ่ะ
สูง150นะท้ายประมาณ150 26,500ครับ
แล้วก็
ตัวไหนแฮม กูไม่ลูกขาวเนี่ย
เช้าปลายแล้วน่ะ
กูไม่ลูกขาวนี่20,000ปลายครับ นี่ลูกผู้
แล้วสีเขียว
ลูกเล่
มานะ
นี่
นี่ท้อง
ตัวนี้แม่หมานเนาะ
ท้องท้อง
ตัวนี้แม่หมานแล้วครับผมท้องตัวใดเนี่ย
25 กึ่ง
25เกิงครับสูงประมาณ1.35 ม 35เกิงเนี่ย ชุดนี้เหรอ
ตัวนี้ก็ท้อง3 เดือนปลายมีใบนะแต่ไม่ได้ตัวท้องเลย
ท้อง3 เดือนนะครับ
32,500
32,500ครับตัวนี้ นะครับ
ผสมพ่อกลม
ผสมแล้ว ผสมพ่อกลมครับ แต่ยังไม่ได้ตรวจท้องครับแต่ได้3 เดือน นี่แม่นี้ แม่นี้แม่เนาะ
ไม่น่าขายแล้ว
ขายแล้วเนาะ32เนาะแม่เนี่ย
32กึ่ง
32เกึ่งนี่เจ้าของวัว นี่ครับเจเจครับพี่น้องสนใจครับเพิ่งใจโทรมามาต่อรองเอาขอบคุณครับมัน มาพอนี้ครับกู้ไม่ลูกครับ กู้ไม่ลูกครับ ผมแม่ลูกแม่นี่38เกึ่ง นะครับผม เนี่ย แม่ลูกแม่นะครับลูกหนาดี นี่ครับ แม่ก็ใหญ่ดีอยู่กว้างๆลูกก็ดีอยู่ครับผม ราคา38เกึ่ง ต่อรองได้กู้เดียวนี้นะครับเนาะ
ครับผม
นี่เจ้าของวัว ลุงมีเนาะ
ครับผม
ครับผม พี่น้องสนใจครับเพิ่งใจโทรมามาต่อรองเอาครับนี่มาพอตัวเอาครับ นี่ลูกแม่นะครับ แม่ลูกแม่ครับ ผมขอบคุณครับมันๆนะครับ เอามาพอนี้ครับผม เอามาพอนี้มาพอนี้ครับผมคู่นี้ครับ
ตัวเดียวครับ
เอาตัวเดียวครับแม่แดงนะครับผม แม่แดงแม่สาวเนาะครับ
ไม่สาว
ท้องว่าง
ท้องว่าง
ท้องว่างเท่าไหร่ครับราคา
50,000ครับ
50,000ครับสูงประมาณ1.45 เมตรครับท้ายมี ท้องว่าง50,000ครับ
ฟันกำลัง
ติดกระทบหูหน่อยๆครับผม50,000แม่สาวถ่ายฟันแล้วนะครับ
เพิ่งจะทาย
เพิ่งกำลังถ่ายนะครับผมกำลังถ่ายฟัน50,000ห้องอยู่ต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อรอง
นี่เจ้าของครับผมชื่ออย่างครับผม
ประภาสครับ
ประภาส
พ่อหลวงประภาส
พ่อหลวงประภาสงัวมีไหนครับนี่
นะฮะ
งัวมีไหน
ผมไม่แต่งครับ
ไม่แต่งอ๋อไม่แต่งขอเบอร์โทรครับ
089
089
8383
8383
972
972ครับ
ครับผม
พี่น้องพึงใจนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้ครับแม่นี้50,000มาพอตัวมาต่อรองเอาครับผมครับขอบคุณครับผมมันๆครับ มาพอชุดนี้ครับพี่น้องครับผู้น้อยนี้เท่าไหร่
14 เกินครับ
14,500ครับเนี่ยผู้น้อยนี้นะครับผมไซส์ขุน ตัวแรกนะครับแล้วนี่เหรอแม่
นี่19ครับ
สาวนี่19,000เนาะ
ครับผม
ตัวนี้19,000ครับตัวแม่นะครับตัวนี้นะครับสูงกว่าเมตร 35เนี่ยครับเมตร 30ตัวนี้เหรอ
ตัวนั้น19เหมือนกันครับ
ตัวนี้ก็19เหมือนกันครับ นี่19เหมือนกันนะครับชุดนี้เราแม่ลูก
ไม่ลูกสาวป่ายครับ
ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่นะครับ20,000ไป
25,000ครับ
25,000ครับ
มันติดเป็นสะเดาด้วยไอ้เชษ
อ๋อเป็นสะเดานะครับผมสะเดา สะเดาครับสะเดา25,000ครับผม
ราคามันถูกครับ
ราคาถูก พี่น้องสนใจครับผมติดต่อมาครับผมนี่เจ้าของงัว
ครับผม
ไอ้มุ้ยครับผม
ครับขอบคุณ
พี่น้องสนใจโทรมาขอบคุณครับมันๆครับ มาพอตัวนี้ครับ แม่ผสมได้2 เดือนไป ใบมีใบนะครับผมตัวนี้นะครับ27,000นะครับ สูงประมาณเมตร 35นะครับสาวผสมได้2 เดือนไป27,000แยกลูกขาย อันนี้ครับ27,000ผสมได้2 เดือนนะครับผมนี่เจ้าของวัว
นี่ตัว
อันนี้ยังตัว
37,000
สลิดนะ ตื่นนะ37,000ท้อง5 เดือน
5 เดือนป่ายตัวท้องเรียบร้อย
ครับตรวจท้องแล้ว5 เดือนปลายครับ ตัวแรกก็37,000
37,000
37,000ครับแม่นี้นะครับผม แม่นี้ผสมยังผสมใบหรือผสมตัว
นะใบเนี่ยนะ
อ๋อใบมินิ116ครับผมนี่ ผสม116ครับ
ใบมีถึง2ตัว
ใบมีถึง2ตัวนะครับผสม116นะครับ ทศพลนะครับผม นี่เจ้าของว่า ลุงยุทธครับ
ครับผม
พี่น้องสนใจครับโทรมาติดต่อมาต่อรองได้ขอบคุณครับมันๆครับ
ครับ
ขยับเข้ามามุมนี้ครับ นี่ครับผมโคตรโห เนื้อมันแน่นดีขนาดนะครับนะ <laughs> กู้นี้เท่าไหร่ครับ
35
35กู้นี้เนาะ
ปูตัวแม่ตัวนะ
ปูตัวแม่ตัวครับผม เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ราคา35นะครับ ตัวละหมื่นปลายครับพี่น้องครับ <laughs> เนี่ยแม่ตัวปูตัวครับ ตัวละหมื่นปลาย35,000ราคานี่ครับเจ้าของวัวครับป่าลันเนาครับผม พี่น้องสนใจนะครับผมติดต่อมาแต่นี่คนจะซื้อยืนอยู่นี่ละอย่ามาเมินละ ลุงนอครับผม เนี่ย พี่น้องสนใจเนี่ยถ้ามันยังอยู่นะขอบคุณครับผมมัน มานี่ครับ
เที่ยวสองใบนะ
เขี้ยวสองใบแม่ท้องว่างนะครับ แม่ท้องว่างนี่ สูง140ครับนานาเท่าไหร่
32
32,000ครับราคาห้องอยู่ครับตัวนี้นะครับห้องอยู่32,000ท้าย140แข้งขาใหญ่ๆครับเอาเนี่ย32,000นะครับ มามั่นครับผม มีเลือดผสมครับชาโลเล่นี่เหรอ
นี่ครับของตะเป้า
สาวเก้าอันนั้นลูกมันกะ
ครับ
แม่ลูกกะสาวเก้า เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ตัวผู้ครับ สาวเก้าตัวผู้ตัวแม่นะตัวน้อยนะตัวผู้ตัวแม่
แม่ครับ
ตัวแม่ สาวเก้าครับ29,000นี่นะนี่ งัวนะครับผม เนี่ย29,000นี่นะครับนี่เอาเจ้าของงัว ลุงจืนพี่น้องสนใจโทรมาครับมาต่อรองเอาขอบคุณครับมัน มาพอนี่ครับพี่น้องครับวันนี้พ่อพันธุ์นะครับ สำหรับท่านที่สอบถามหาพ่อพันธุ์มานักๆนะครับ ตัวแรกนี้จะได้แดงดำเนี่ย
ตัวนี้60,000ครับ
60,000ครับสูงประมาณ160นะครับท้ายตัวนี้นะครับ
ฟอนกำลังไทย
ตัวแรกครับฟันกำลังถ่ายนะครับมาตัวที่สองครับตัวนี้
ตัวนี้60,000ไป
เลี่ยมตัวครับแข้งขาสูงประมาณเมตร 45ท้ายนะครับผมนี่ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับประมาณ
อายุปีไปครับ
ปีปลายนะครับ
5 เดือน
พวกปลายใกล้แล้วครับก็จะใช้งานได้แล้ว60,000ปลายแล้วตัวนี้
ครับ60,000ไป
ตัวนี้60,000ปลายครับผมเนี่ยตัวนี้แข้งขาใหญ่โบดดีครับ สำหรับท่านที่ทำหาพ่อพันธุ์นะครับนี่วันนี้เจอ มีแล้วพ่อพันธุ์เข้ามานะครับผมขยับมาตัวนี้ ตัวนี้ตัวไหนครับไอ้ ตัวนี้50,000ปลายนะครับผมนี่ พ่อพันธุ์นะครับตัวนี้นี่ อนาคตนะครับ50,000ปลายครับตัวนี้สูงประมาณเมตร 45 50,000ปลายครับ เนี่ย
อันนี้เป็นลูก CY ครับ
ตัวนี้ลูกซีไว ลูก096นะ ซีไวยัง
CY
ซีไวยัง133 096ลูกตัวนี้ครับ ตัวนี้ลูก096ครับผม นี่ มา ตัวนี้ลูกตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นHK ครับผม ไมเคิล ตัวนี้นะครับ มีใบเดี๋ยวมาพอครับเอาตัวใหญ่นี้ด้วยเนี่ย
ตัวนี้นะ60,000ครับ
60,000นะครับตัวนี้โอ้อันนี้ใหญ่แล้วอันนี้ใช้งานได้เลย ใหญ่แล้วครับ60,000ครับสูงใหญ่ครับ ตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้เหรอทำตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ก็60,000ไปครับ
ตัวนี้ก็60,000ปลายครับผมใหญ่170นะครับท้าย160
นี่เป็นลูกมาทาดอครับ
ลูกมาทาดอตัวนี้เท่าไหร่60,000ปลายเนาะ65,000ตัวนี้แม่นกว่าตัวนี้
ครับตัวนั้น40,000ครับ
ตัวนี้40,000ครับผม นี่ห้องอยู่ ชุดพ่อพันธุ์นะครับวันนี้ นี่ครับ เพิ่งใจครับติดต่อมาครับผมไอ้แผนนะครับสนใจมาต่อรองครับผมสำหรับท่านที่ถามหาขอบคุณครับผมมันๆครับ
ครับผม
มองอยู่
คู่แม่ลูกนะครับ คู่แม่ลูกลูกปู ราคาห้องอยู่40,000นะครับลูกปูครับ
นี่
มันก็ใหญ่แล้วครับ
18,000ห้องอยู่
อันนี้18,000เนาะลุงสาวอันนี้18,000ครับตัวนี้ตัวแม่ครับสาว สูงกับเมตร 30นี่นะครับห้องราคาต่ออันนี้40,000 ต่อรองได้ครับผมเนี่ย
40,000 ถ้าขี้เจหัวน้ำออก
งาม งามอยู่แต่ราคา
นี่เจ้าของ หัวลุงเสาครับเพิ่งใจโทรมาติดมาดูตัวมาต่อรองเอาพี่น้องสนใจนะครับขอบคุณครับมันๆครับ
จามเปี้ยงมาได้เหรอ
เปิ้นต่อรองกันอยู่ครับผมมันราคายังไม่ได้กันนะครับผม
งอมา
นี่ นี่ ลุงเสานะครับเดี๋ยวใส่เบอร์ไว้ให้ กู้ไม่ลูกนี้ตัวไหน
30,000ของอยู่
30,000ห้องอยู่แม่ลูกแม่นะครับนี่ แม่ลูกแม่ แม่ลูกแม่นะครับ30,000นี่ลูกมันห้องอยู่ นี่เหรอ
อันนี้ 25,000
อันนี้25,000แม่แดงนี่เนาะ25,000ครับผมสูงเมตรเกือบเมตร 50มันจีดนะครับมันเข้ามาได้ครับหัวอันนี้25,000นะครับโค้งแม่นี้
อันนี้18
18 18นะครับนี่เจ้าของวัว
สอน
ลุงสอนหมกไล่นะครับผมชุดเดิมนะครับผมพี่น้องสนใจโทรมาใส่เบอร์ไปเฮือกขอบคุณครับมันๆ
ครับผม
50,000นะฮะ
กู้แม่ลูกครับ กู้แม่ลูกครับ สูงประมาณเมตร 45ครับแม่แดง ลูกแม่นะครับผม นี่ครับผมลูกแม่ แม่ลูกแม่ เนี่ย 44,000ครับ
44,000วันนี้เหลือคู่เดียวนะ
คู่นี้ครับผม นี่นะครับแม่ลูกแม่ นี่เจ้าของงัวครับผมพ่อกำนันทรัพย์นะครับ
ครับ
พี่น้องสนใจครับติดต่อมาได้ เพิ่งใจก็โทรมาดูตัวมาต่อรองเอาเบอร์เก่าก็ครับผม
เบอร์เก่านะครับ
เบอร์เก่านะครับผมเบอร์โทรเก่าเดี๋ยวผมโทรใส่เบอร์โทรไปเถอะติดต่อมาครับขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผม
มาพอ ชุดนี้ครับนุ่มงัวปู้นะครับมา อ้วนๆตะไดกู้นี้
ตัวนี้50,000 บาท
50,000 ปลายครับ
ถอยละ
50,000 ปลายครับนี่50,000อ้วนๆตันๆนะครับคู่แรกหัวปูนะครับ
ตัวนี้งัวปิด งัวเปียว
อันนี้งัวเปียวครับผม
24ห้องอยู่ครับ
24,000ครับ
24,000ครับปิดลูกมาละ
งัวเปียวขายลูกแยกลูกไปนะครับผม
ตัวนี้ต้อง
ตัวนี้
9 เดือนปลายแล้ว
มาน9 เดือนแล้ว
30,000
30,000แม่นี้มานะครับนี่ครับผมสติงเล995ครับ
นมลงแล้วครับ ครับผมก็ต้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ30,000แม่นี้นะครับผม
ตัวนี้ขายไปแล้วครับ
เนี่ย แม่ขาวนี้นะครับ9 เดือนแล้วนะครับ คู่นี้ขายไปแล้วเนาะ
ขายแล้วครับผม
นี่เนาะ
ครับผม
ชุดนี้ครับพี่น้องเปิงใจครับโทรมานี่เจ้าของวัวไอ้เบิ้มครับ
เบิ้มครับผม
เดี๋ยวจะใส่เบอร์ไปเฮ้อไอ้เบิ้มสังกำแพง
ครับผม
ครับผมใส่เบอร์ไปเฮ้อบันทิครับผมไอ้เบิ้มบันทิ
มาที่ ครับผม
ครับผม
โอเคขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับมันครับ มาพอนี่ครับ17,000ตัวเดียวนี่ครับ ตัวเดียวครับ17,000นี่ตัวนี้นะครับอย่างนี้นะครับเนี่ยเจ้าของวัวบุญครับผมลุงจักนั่งอยู่บุญครับ เดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไปให้นะครับเพิ่งใจกับโทรหาลุงจักได้นี่17,000ครับขอบคุณครับมัน
40,000
ตัวเดียวครับผมหัวปูครับ40,000นี่ครับผม40,000ครับผม มาต่อรองเอาครับเพิ่งใจครับ165ครับท้ายอ่ะ160ปลายน้อย นี่40,000เนาะ
40,000
นี่เจ้าของวัว ลุงวิงครับทางมึงลึกพี่น้องเปิงใจก็โทรมาต่อรองมาดูตัวครับขอบคุณครับมัน
40,000 40,000
มานี่ครับผมบามันมาโซนกลางนี้กู้นี้เท่าไหร่ครับ55กู้นี้เนาะ55,000นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับผมสาวนะครับ ครับตัวนี้ครับ55,000นี่ครับนี่ กู้นี้นะครับงัวสาวครับสูงประมาณเมตร 30เมตร 40นี่ครับประมาณนี้ท้าย55,000ตัวกู้แรกนะครับมาตัวนี้ตัวสาวนี่ดู ตัวนี้นะครับ39ครับสูงเมตร 45เส้น40ถึงเมตร 45มาเกินนี้ครับสาวอยู่ สาวนะครับหมูนี้ ซื้อไปเลี้ยงรอเวลาแจรอผสม
เที่ยวมาไทย
ครับผมนี่นะครับ
ตัวนี้ผสมละ
ผสมแล้วกะอ๋อผสมแล้วตัวนี้นี่ ได้กี่วันกี่เดือน
ผ่านรอบนี้
ผ่านรอบเนาะนี่เจ้าของวัวครับผม พ่อคำครับผมพี่น้องสนใจโทรมาเนอะผมใส่เบอร์โทรไปเถอะมาต่อรองเอาขอบคุณครับผมมัน
ครับ
แม่ลูกอะ
ครับ
มาพอกู้แม่ลูกกู้นี้ครับผมลูกปูครับ
แม่โมลูกแรก
หัวลูกแรกนี่แม่ แม่ก็สดอยู่ลูกปุ๊แม่140ได้ครับผมจะได้ครับ
35ห้องอยู่
35ห้องอยู่ครับผมต่อรองได้
แม่ครับแล้วนี่
แม่ผสมแล้ว
ไปมัน
ผสมไมเคิลจูเนียร์โนเบิลจูเนียร์ครับ ผสมโนเบิลจูเนียร์แม่ผสมแล้วครับผม
35ห้องอยู่
35ห้องอยู่ผสมได้กี่วัน
เดือนผ่านละ
อ๋อได้เดือนผ่านแล้วเนาะ
เดือนผ่านละ
ได้เดือนผ่านละ14 เดือน 6ครับผมได้เดือนกับ1 วัน ครับผม เนี่ย35ห้องอยู่เนี่ยครับ ให้สมานเฮาครับป่าหมานเฮานี่ละพี่น้องสนใจโทรมาใส่เบอร์โทรไปเถอะมาต่อรองเอา
ต่อรองได้
ครับขอบคุณครับผมมันๆครับ
ครับผม
ขายก็ขายหมดเขาต้องซื้อหมดอ่ะ
อ๋อนี่ลูกมันอยู่นี่
ครับผมมาชุดนี้ครับ ลูกแม่ดำกันเนี่ย
ลูกแม่ดำ
ตัวนี้ลูกแม่นะครับตัวแม่นะครับตัวนี้ลูกแม่ดำนี่นะครับผมนี่
แม่มันก็เป็นแม่นะ
ครับ นี่ ลูกแม่นะครับผม
แม่เป็นแม่บอกคน
ได้ไหน คู่นั้นอ่ะ คู่นี้ 26,000ครับเนี่ยคู่นี้นะครับ26,000นี่คู่นี้ 26,000คู่นี้เหรอ อันนี้ 27,000ครับแม่นะครับ 27,000กับ 26,000นี่นะครับ งัว ทรงนี้นะครับผม นี่ลูกแม่ ซึงซีซึงกู้นี่เจ้าของงัว ลุงพันธุ์ครับ พี่น้องสนใจครับผม มาดูตัวครับมาต่อรองเอาเพิ่งใจกระโทรมาครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับตลาดกับประมาณนี้ครับ มันก็มีทุก รูปแบบนั่นแหละครับผมพยายามทำให้งัวพ่อพันธุ์ก็เข้ามาหลายตัวนะครับวันนี้ก็ตามราคาตามตัวที่เห็นนะครับผมพี่น้องครับ ราคาก็ ลองเปรียบเทียบดูครับผมมาอย่างไร วันนี้ผมก็มาสายหน่อยนะครับผมมาติดงานหลายอย่างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมครับพี่น้องครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ